เราเป็นคนไม่มีโชคเลยอะซื้อหวยก็ไม่ถูกแทงบอลแทงฝั่งนี้ออกฝั่งนี้แทงสิบคู่ผิดสักเก้าคู่อะไรแบบเนี้ยเป็นคนไม่มีโชคเลยโป๊กเกอร์มันเป็นเกมที่เฮ้ยมันเจ๋งว่ะเราไม่ต้องมีไพ่ดีก็ได้เราชนะได้มันเลยแบบเปลี่ยนโลกเราหลังจากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนดวงไม่ดีว่ะ
อืม ไม่เคยเข้าเลย สวัสดีครับผมพบกับเทหน้าตัก Talk Season สองอยู่กับผมเบลขอบสนามรายการที่เราจะมานั่งคุยกับอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์เหล่าดาราคนดังที่เขามีข้องเกี่ยวเลี้ยวมากับวงการโป๊กเกอร์ทำไมดาราอินฟลูนักแสดงเหล่านี้ถึงชอบหลงไหลในกีฬาโป๊กเกอร์วันนี้เราจะมาพูดคุยกับดารายุค เก้าสิบ สองพัน ที่ต้องบอกเลยฮะว่าสมัยก่อนนั้นนี่คือพี่ต่อฮอร์โมนนี่คือคนดังนี่คือเดอะทอยในยุคนั้นเลยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่ชายคนนี้กันว่าในสมัยที่พี่เขาเป็นดารานักแสดงหรือทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่เนี่ย เอาเวลาไหนไปนั่งเล่นโป๊กเกอร์รู้จักกับโป๊กเกอร์ได้อย่างไรเดี๋ยวเราจะมานั่งถอดรหัสพูดคุยกับพี่ชายคนนี้ครับพี่ย้งธรากรหรือ F โฟร์ เมืองไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยากให้พูดถึงฉายา F โฟร์ เมืองไทยหน่อยเมื่อก่อนนี่ย้อนกลับไปในวันที่พี่พีคพี่ทำผลงานพี่เล่นละครพี่เล่นหนังอะไรบ้างครับตอนนั้น
อ่า เริ่มต้นเลยเข้าวงการจากการประกวด Dutchie Boy and Girl ปี สองพัน ครับ
ก็คือยี่สิบสองปีก่อน
<laughs> พูดเวลาแล้วมันแสบจี๊ดขึ้นมา
<laughs> ปี สองพัน ตอนนั้นพี่ชนะการประกวด
ใช่ใช่ครับ เอ่อได้อันดับสองครับ
อ๋ออันดับสอง
ก็เลยทำให้เราได้เข้ามาทำงานในวงการ
ครับผม
ครับ แล้วส่วนฉายา F โฟร์ ก็ตอนนั้นมันเป็นซีรีส์ของไต้หวัน
ยุคนั้นมาใหม่ๆเลย
ใช่แล้วตอนนั้นผมพอดีกำลังทำเพลงกับ Sony แล้ว Sony เขาได้ลิขสิทธิ์ของ F โฟร์ เขาก็เลยผูกเราเพื่อจะโปรโมทเขาก็เลยแปลงมาเป็นเวอร์ชั่นไทยแล้วก็ให้เรามาเสียบ
เพลง Losing You
อ่าแต่เป็นเวอร์ชั่นไทย
อ๋อพี่เป็นคนร้องเพลงนั้น
อ่า ใช่แล้วผมได้ร้องเวอร์ชันภาษาไทยมันก็เลยเป็นชื่อเป็นอย่างนี้ไป
ครับผม และทุกวันนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่ย้งครับ
ทุกวันนี้ก็ยังรับงานเป็นนักแสดงอิสระครับแล้วก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่สองเรื่อง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นงานพิธีกร ก็มีทั้งพิธีกรในรายการเป็นจ็อบๆไปแล้วก็เป็น outdoor ด้วย
ครับ
ครับผม
และงานในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีไหมฮะ
ในโซเชียลจริงๆถ้าถามตอนนี้เลยก็คือเป็นสตรีมเมอร์ของ Natural แปดนี่แหละครับ
ครับผมคือเราเล่นโป๊กเกอร์อยู่แล้ว
เออ ใช่ครับใช่
ทีนี้ผมจะถามว่าการที่เรามาเป็นสตรีมเมอร์พูดหน้ากล้องเนี่ย
อือฮึ
ต่างกับการทำงานในวงการบันเทิงที่พี่ไปทำมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ผมอยากรู้
เอ่อส่วนตัวผมว่าอาจจะได้เปรียบสตรีมเมอร์คนอื่นเพราะเราชินกับหน้ากล้องเราไม่ค่อยเคอะเขินตอนที่เราอยู่หน้ากล้องโดยเฉพาะถ้าไม่มีคนดูเพราะกล้องอยู่ที่บ้านมีแค่เรากับกล้องไม่มีทีมงานดูแบบนี้
ครับ อ๋อปก คือปกติพี่ไปถ่ายละครก็อาจจะเป็นเนี่ยอย่างนี้ทีมงานมีตากล้องอยู่ข้างหลัง
อืม อืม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 
หลายคนแต่สตรีมเมอร์คือกล้องกับเรา
อืม มันคือที่ของเราเราจะพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยใช่ครับมันก็
อืม ครับผม มันก็ช่วยพี่ทำงานสตรีมเมอร์ได้ง่ายขึ้น
มัน ใช่ใช่มันมันสบายหน่อยเพราะเราก็เล่นอยู่แล้วเราก็แค่เพิ่มเพิ่มการพูดคุยใส่รายละเอียดเข้าไปสื่อสารเข้าไปเยอะหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ ครับผม ครับ เป้าหมายนะวันนี้ถ้าพี่มองว่าตัวเองอยากทำอะไรในปี สองพันยี่สิบสอง มีบ้างไหมฮะ
นอกจากงานวงการบันเทิงที่เราก็ยังทำอยู่เราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็อยากจะพัฒนาการเล่นโป๊กเกอร์ของตัวเองให้มันเก่งขึ้นให้มันดู
ครับ
ใกล้คำว่าโปรมากขึ้นนะคงยังไม่ถึงโปรง่ายๆในปีนี้ครับต้องอีกเยอะ
ครับผม ครับผม ครับผมเห็นได้ข่าวเพิ่งได้แชมป์มา
เออเป็นแชมป์เล็กๆดีกว่าครับ
ก็ถือว่าเป็นแชมป์นะพี่
<laughs> เขาถือว่าเป็นแชมป์สักที
<laughs> ถือว่าได้มีแชมป์ได้มีถ้วยได้เป็นผมต้องถามย้อนกลับไปหน่อยคือได้ยินว่าพี่ก็ทำงานอยู่ในวงการเป็นนักแสดงมานานมันไปเกี่ยวข้องกับกีฬาโป๊กเกอร์ตอนช่วงไหนครับใครเป็นคนมาชวนืพี่ว่าเฮ้ยย้งลองนี่ดิครับผม
ครับ อืมอืม อ ม สมัยเรียนวัยรุ่นเราก็ต้องรู้จักเล่นบอลเล่นไพ่เออ
อ่า อันนี้อันนี้คือแทงนะนะเลยคือเล่นคือเล่นมากกว่าไม่ใช่ลงไปเตะเอาเหงื่อออกนะ
เออเออก็แทงอะแทง <laughs> ไม่แต่ไม่ใช่สายกีฬาเราก็มีโอกาสได้ได้ผ่านเรื่องพวกนี้มาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเราเป็นคนไม่มีโชคเลยอะเราเป็นคนแบบซื้อหวยก็ไม่ถูกแทงบอลแทงฝั่งนี้ออกฝั่งนี้แทงฝั่งนี้ออกฝั่งนี้แทงสิบคู่ผิดสักเก้าคู่อะไรแบบเนี้ยเราเป็นคนรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่มีโชคเรื่องนี้เลย
ครับผม อืม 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 ไม่เคยเข้าเลย ครับผม
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าแม่งเราแม่งขาดใจว่ะเราเอาชนะมันไม่ได้จริงๆเพราะมันคือดวงเราทำอะไรไม่ได้
อืมการจะเล่นแบบบุตเป็นไพ่เนอะมันก็ใช้ดวง
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นเป็นหมื่นชั่วโมงแล้วจะเก่งขึ้น
ใช่ใช่เราก็เลยแบบเราก็เลยยอมแพ้ไปเราก็เลยเลือกที่จะไม่เล่นผมบอกเลยว่าเออผมไม่เล่นบอลไม่เล่นการพนันเพื่อหวังที่จะเอาเงิน ถ้าเล่นเพื่อความเฮฮาเออป๊อกเด้งหนุกหนานกับเพื่อนเล่นบ้าง
อ่า
อ่าแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราผ่านจุดนั้นมาแล้วว่าเราหวังกับมันไม่ได้เราเอาชนะมันไม่ได้แน่นอน
ครับผม อืม
จนกระทั่งเวลาผ่านไปเสร็จแล้วก็ เรียนจบเพื่อนที่มหาลัยที่สนิทก็เฮ้ยชวนมาเล่นกินดื่มที่บ้านเราก็บอกว่าเออถ้ากินดื่มโอเคกินดื่มมีเฮฮาแล้วก็ชวนมาเล่นไอ้โป๊กเกอร์นี่แหละเราก็ไม่รู้จักก็ไปเล่นแล้วเราก็ เรารู้สึกชอบเลยเพราะว่า มันได้กินดื่มเฮฮาได้เจอเพื่อน
อ่า
อ่ากินดื่มเฮฮาเต็มที่เออแล้วโป๊กเกอร์มันเป็นเกมที่เฮ้ยมันเจ๋งว่ะเราไม่ต้องมีไพ่ดีก็ได้เราชนะได้
อันนี้คือหนึ่งก่อนละ อืม
มันมันเลยแบบเปลี่ยนโลกเราหลังจากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนดวงไม่ดีว่ะแต่ตอนนี้ถ้าเราเล่นได้เก่งพอ ไพ่ห่วยๆเราชนะได้นะ
นั่นหมายความว่ามันต้องผ่านการฝึกนั่นเอง
ใช่แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ฝึกนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้ใช้ดวงนี่หว่า
ค้นพบแล้วว่าอันนี้มันเกมฝีมือ
เออมันเป็นเกมที่ใช้ฝีมือชนะได้นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฝีมือกูฝึกได้นี่แต่ดวงกูฝึกไม่ได้
อืม ครับผม
เออเราก็เลยตอนนั้นยังเล่นแบบเน้นเฮฮาอยู่ ชอบบรรยากาศในการเล่นเป็นอันดับแรก
ครับ
เราก็เล่นไป สักพักหนึ่งเสียตลอดเลยก็
สนุกไหม
ก็สนุกอยู่เพราะว่ามันกินดื่ม
แม้จะเสียก็เถอะแม้จะติดลบติดลบติดลบก็ยังสนุก
ก็สนุกอยู่ ใช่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 แต่ว่ามันเป็น home game เกมเล็กๆเออแต่เราก็รู้สึกว่าแม่งพอเล่นกับเพื่อนแล้วเราแพ้มันทุกรอบอะรู้สึกแม่งเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยววะ
ครับผม อ่า ต้องไปฝึกกูต้องไปกลับมาชนะให้ได้
เออกู เออแล้วมันไอ้แพ้เสียเงินไม่เท่าไหร่มันเหยียดหยามเราด้วย
เออแม่งมีคำพูดอีกอ่า
มันเหยียบย่ำเราเออเราก็เลยแบบเฮ้ยเชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับผม
กูเอ้ยมันมันต้องมันต้องมีที่ไหนที่ทำให้เราเก่งขึ้นได้เราก็เลยเริ่มไปศึกษาจากอินเทอร์เน็ตก็เลยเริ่มจากณบัดนั้นเป็นต้นมาแล้วเราค่อยๆพัฒนาการเล่นไปเรื่อยๆอืม
อืม ครับ ก็คือเจอจากเพื่อนก่อนชวนเพื่อนชวนกินดื่มอ่าเราเคยเล่นพวกนี้มาอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีดวงไม่มีโชคพอมาเจอเพื่อนแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็ไปศึกษาต่อ
ใช่ อือหือ อืม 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 ใช่ใช่ครับ
วิธีการศึกษาของพี่ศึกษาอย่างไรฮะ
อินเทอร์เน็ตเลย search อย่างเดียว Google Poker มันเป็นยังไง มันมีใครในประเทศนี้ที่มัน
เล่นไหม
มันเล่นไหมแล้วมันมีใครที่ให้ข้อข้อมูลพวกนี้เราได้บ้างช่วยให้เราเก่งขึ้น
อ่า ครับผม ไปส่อง ไอ ดี พี่มาหมายถึง ไอ ดี Streamer ชื่อว่า
ครับ
Zero to Hero
ครับผม
ตั้งชื่อนี้มันมีอะไรแฝงอยู่คือต้องการจะเป็นฮีโร่ในวงการนี้หรือยังไงฮะ
อืมตอนที่เราเป็นมือใหม่เราเราหาช่องทางพวกนี้ไม่ค่อยมีที่แบบควรจะพูดอธิบายเอ่อเหตุผลเยอะๆบ่อยๆให้ดูเรื่อยๆมันไม่มีเราก็เลยพอเราเลือกที่จะเป็นสตรีมเมอร์เราก็ต้องคิดชื่อแล้วคราวนี้ชื่อเนี่ย
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นคนคิดเยอะอยากให้มันมีชื่อเท่ๆนู่นชื่อมันเลยเยอะมาก
อ่า ครับผม
จนกระทั่งก็เลือกไม่ได้สักทีจนกระทั่งมีพี่วันพี่วันโปรวันของเรานะครับเขาก็เลยแนะนำว่า
ครับผม
เอาชื่อนี้ไหมพอพูดชื่อ Zero to Hero ผมชอบเลย คือณวันนั้นเราไม่ได้ตั้งเป้าสำหรับเป้าหมายในการเล่นโป๊กเกอร์จนถึงวันนั้นถึงวันนี้เหตุผลเดิมเลยคือหนึ่งผมเก็บเป็นไดอารี่ของตัวเอง
ครับ
คือเลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ย เราจะไปเล่นเป็นโปรได้ไหมเราเก็บข้อมูลพวกนี้เรามาดูย้อนหลังว่าเราเราเล่นผิดถูกยังไงสองคือเอาไว้แชร์วิธีการเล่นของเราแม้ว่าเราจะไม่ใช่โปรเนี่ยแหละเอาไว้ให้คนที่มีมีประสบการณ์น้อยกว่าเราหรือศึกษาน้อยกว่าเราได้ดู
อ่า อืม ครับผม
เพราะอย่างน้อยเนี่ยต่อถ้าเราเล่นดีเขาก็ได้เอ่ออ่า
อ่าเป็นบทเรียนที่ดีไปสอนเขา
ต่อให้เราเล่นพลาดเขาก็เอาไปป้องกัน
ก็จะเป็นบทเรียนไปสอนอ่า
ใช่และสามคือเอาไว้สื่อสารกับคนที่ไม่ได้รู้จักโป๊กเกอร์หรือว่ามองโป๊กเกอร์ในแง่ลบ
ครับผม
ว่าเฮ้ยเราเล่นโป๊กเกอร์กันยังไงทำไมมันถึงไม่ใช่การพนันในความคิดของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็สื่อสาร
ครับผมเคยมีบ้างไหม stream stream อยู่เฮ้ยนี่มันพี่ย้งเล่นการพนันนี่เคยมีพวกนี้คอมเมนต์พวกนี้บ้างไหมพี่
เอ่อน้อยมากครับเพราะว่าผมพูดทุก stream อยู่แล้วว่าผมเพจผมไม่ใช่เอ่อเพจที่ชักชวนการเล่นการพนันหรือแม้กระทั่งชวนเล่นโป๊กเกอร์
ครับผม
เราเป็นเพจเพื่อการศึกษาถ้าคุณเล่นอยู่แล้วเออคุณคุณเออมาดูเราอ่าหนึ่งเพื่อความเพลิดเพลินสองก็อะไรที่พัฒนาการเล่นของตัวเองต่อไปแต่ถ้าคุณไม่ใช่
มาดูเราดีกว่าอ่า ครับผม
คุณไปดูช่องอื่น
ครับ
เราไม่ได้ผมไม่ได้เน้นยอดคนดูอะไรอยู่แล้วเออเพราะเราเราทำในสิ่งที่เรารัก
ครับผม
อืม
ถามถึงเรื่องสไตล์การเล่นเพราะว่าผมว่า
ครับ
stream มานานเนี่ยมันน่าจะค้นพบสไตล์การเล่นของตัวเองแล้วว่าเอ๊ะเราเล่นสไตล์นี้สไตล์นี้พี่พอจะอธิบายสไตล์ตัวเองได้ไหมว่าเราเป็นคนเล่นสไตล์แบบไหน
อารมณ์ประมาณรอจังหวะถึงจังหวะเราเมื่อไหร่เราก็ใส่เมื่อนั้น
อื
น่าจะเป็นแนวแนวไทยพาสซีเราไม่ได้เล่นไพ่แบบพร่ำเพรื่อขนาดนั้นเพราะเราศึกษาไง
ม ครับ
แต่แต่ณณวันนี้นะศึกษาประมาณนี้เราก็เล่นได้ประมาณนี้แล้วเราก็เลยค่อนข้างคัดไพ่เล่นประมาณหนึ่ง
ครับ อ
เออืแต่ว่าก็อยู่บนพื้นฐานการศึกษาณขณะนี้
ม ครับผม
พอโป๊กเกอร์สมัยก่อนเอ้ยศึกษาณขณะนั้นเอ้ยมึงเก่งแต่ณวันนี้มันเก่าไปแล้ว
อ่ะ เอามันมีแบบว่าไม่ได้
ใช่ครับมัน
คือไม่เก่งอยู่ตลอดใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันจะต้องพัฒนาการเล่นตลอดเพราะไอ้คนที่ศึกษาสมัยนี้ มันก็ต้องหาวิธีที่จะชนะไอ้คนที่ศึกษาสมัยนี้เหมือนกัน
นั่นหมายความว่าเก่งวันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะจีรังตลอดไป
ใช่ ใช่คนเก่งยี่สิบปีก่อนไม่ได้แปลว่าทุกวันนี้คุณจะเก่งอยู่มันจะมีเด็กใหม่ๆและความรู้ใหม่ๆพัฒนาตลอดมันเลยเป็นเสน่ห์ของเกมนี้
อืม อ่ะ ผมเชื่อว่าพี่น่าจะเจอเขาเรียกว่าอะไรคู่แข่งคู่ต่อสู้มามากมายกายกองเลยอะไรก็แล้วแต่ประเภทไหนที่เราแพ้ครับ
อือฮึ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  ไม่ถึงกับแพ้ทางหรอกเออมันเหมือนกับว่าถ้าจะบอกเป็นคู่แข่งประเภทคู่แข่งเลยผมว่าไม่มีเพราะว่าโป๊กเกอร์คือการที่เราจะต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับคู่แข่งแต่ละประเภทด้วยตัวเราเองแต่ผมว่าคู่แข่งสำคัญที่สุดคือตัวเราเอง
ครับผม หมายถึงตัวตัว
ตัวเราเองคือเรา
ตัวเราเรานี่แหละ
เราชนะใจตัวเองไม่ได้บางทีบางจังหวะเราจะต้องเล่นเราไม่กล้าเล่นเพราะเรากลัวเขาอุ้ยคนนี้แม่งรายได้ล้านกว่าไม่ต้องเก่งแน่นอน
อืม อ๋ออ๋อคือเอาตรงนี้ไปข่มตัวเองแล้ว
ทั้งทั้งที่ ใช่คือเรากดดันตัวเองซะมากกว่า
อืม อย่างนี้แม่งโอ้โห back up ลุยดูกลัวดูกลัวไปเลย
เออโหเออหรือบางคนเฮ้ยไอ้นี่แม่ง รายได้น้อยกระจอกเราต้องบัฟมันได้แน่นอนกลายเป็นว่าเราเล่นผิดจากสิ่งที่เราศึกษามาเรา
อืม อื ม ครับ
เราเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ที่จะต้องเล่นตามแผน
ครับผม
หรือว่าจะต้องบลัฟหรือว่าจะต้อง call บาง hand ที่มันศึกษามาประมาณนี้แล้วเราต้องทำให้ได้ตามแผน
มีเหตุการณ์แพ้ภัยตัวเองที่แบบ จำได้เลยไหมโอ้บ่อยเลย
บ่อยครับ บ่อยบ่อยคือส่วนใหญ่เหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียคือเหตุการณ์ที่เราแพ้ตัวเองทั้งนั้น
มันเกิดจากการที่เรากลัวหรือเรา
ใช่เรากลัวไปเองหรือบางทีเราก็มั่นใจเกินไป
อื
เออ
มคิดว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดแน่
ใช่พอกลัวเกินไปเราก็หมอบง่ายเกินไปแต่พอเรามั่นใจเกินไปอ้าวเราไปเจอตีน
ครับผม <laughs> เจอต่อเข้าให้
นึกออกไหมเออเฮ้ยไอ้นี่แม่งไม่มีหรอกนู่นนี่นั่นเรามั่นใจจนเกินไปผมเคยดูเอ่อสตรีมเมอร์เป็นระดับโลกเลยเขาก็บอกว่าเราความผิดพลาดสำคัญหนึ่งของเราก็คือเรามั่นใจในตัวเองเกินไป
ครับ อืม
คือคิดว่ากูเก่งแล้วแพ้นี้กูอ่านมาชัดแล้วอะไรเงี้ยเออมันมันเลยมันเลยสะท้อนกลับมาว่าโป๊กเกอร์มันเป็นเกมที่มีเสน่ห์มากๆต่อให้คุณจะเก่งขนาดไหนถ้าคุณแพ้ใจตัวเองหรือว่าเอาชนะใจตัวเองไม่ได้สุดท้ายคุณก็แพ้อยู่ดี
ครับผม ครับ ถ้าพูดเรื่องเสน่ห์แล้วนักโป๊กเกอร์คนไหนมีเสน่ห์จนอยู่ในดวงใจพี่บ้างที่สุดอะ
อือฮึ อืมคนเดียวในโลกในดวงใจคนเดียวเลยจริงๆไม่มีแต่ถามว่านิสัยในการเล่นดีกว่าผมชอบใครผมชอบแดเนียลครับ
คาราว่าชอบใครฮะ ดานิเอลเนเกนู
ใช่เพราะผมชอบบรรยากาศการเล่นที่มันสนุกสนานไม่ไม่ไม่อึดอัดอะ
อ๋อ ครับผม
เล่นแล้วแบบเฮ้ยคุยกันได้กูกินมึงนะแต่เรายังยิ้มให้กันได้เขายังหัวเราะให้เราได้
อ่า คือนี่ขนาดกินตังกันนะแล้วกินกันเป็นแสนเลยนะแต่ก็
เออ เออ ใช่เรายังเฮ้ยเรายังข้างหลังเราก็ยังตบบ่าคุยกันได้ไม่
อ่า เงิน เงินทองกินกันความสัมพันธ์เนี่ยคงเดิม
ไม่ใช่เราผมไม่ชอบบรรยากาศการเล่นที่แบบโหมันบึ้งตึงกูจะกินมึงอ่ะกูจะหลอกมึงอ่ะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเออมัน
อืม บรรยากาศมาคุอย่างนี้เราไม่โอเค
เออผลลัพธ์เหมือนกันแต่มันก็ยังเป็น friendly กันได้ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยแพ้ชนะ
ครับผม แล้วณถึงวันนี้เนี่ย มีคนที่อยากดวลอยู่ในใจและยังไม่ได้โอกาสไปนั่งอยู่ตรงหน้าไหมครับ
ถ้าถามตอนนี้ไม่มีนะไม่ใช่เพราะว่าเราเก่งแต่ว่าไปฟังเอ่อนักโป๊กเกอร์เมืองนอกที่เขาพูดมาแหละถ้าคุณเก่งเป็นอันดับสองของโลกถ้าคุณเลือกที่จะเล่นกับอันดับหนึ่ง เพื่อเอาเงินเนี่ยจริงๆคุณก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
อืม
คือเราจะไปอยากเจอคนเก่งทำไมอ่ะเราต้องถ้าเราเล่นเพื่อเอาเงินเราอยาก
เออ ต้องเล่นตัวคนที่
เจอกับใช่ที่คนต่ำกว่าเราใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะเจอคนเก่งขนาดนั้นนะถ้าเราแต่แต่ถ้าเกิดว่าไปชิงรางวัลอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่าแต่ส่วนตัวถามว่าตอนนี้ผมอยากจะเจอคนเก่งคนไหนไม่มีผมอยากเจอคนไม่เก่งคนพวกนิสัยไม่ดีอ่ะที่ชอบแบบเข้ามาในสตรีมเมอร์ผมหรือพี่น้องผมที่แบบ
ต่ำกว่าเออ ครับผม ครับ คือยังไงอ่ะ
เข้ามามึงเก่งเหรอมึงรายได้เท่าไหร่
อันนั้นเขาเรียกเกรียนคีย์บอร์ด
เออเหมือนเกมคีย์บอร์ดอ่ะเออถ้าไอ้พวกเนี้ยเออไม่เป็นไรเอาแต่คุณปากดีคุณมาเล่นกับผมไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ๋ออันนี้คือคู่ต่อสู้ที่อยากเจอมากกว่า
เออ เออเราอยากจะเจอไอ้พวกนี้มากกว่า
ไอ้พวกเขามาดูแล้วไม่อยู่เฉยมาเสียดสีมาอยากมาถากถาง
อืม อืม อืม
อันนั้นน่ะอยากเจอ
ใช่ไอ้พวกนี้อยากเจอ
อ่า อ่านี่นะเขาฝากแล้วนะเนี่ยไอ้พวกดูสตรีมเมอร์เนี่ยนะ
เออ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องมากันเยอะ
คิดว่าวันนี้เราเป็นนักแสดง
อ่าฮะ
กับเราเป็นนักโป๊กเกอร์พี่อยากเลือกอะไรมากกว่ากัน
ถ้าเลือกได้คงอยากเป็นสองอย่างครับเพราะเราเพราะเรารักทั้งสองอย่างอะไรเงี้ย
ครับผม
การแสดงมันก็ก็มันอยู่กับเรามายี่สิบกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็
ครับผม
แล้วเราก็รู้สึกผูกพันกับมันแต่ว่าการแสดงเป็นอะไรที่เราเลือกไม่ได้
ครับ
เราต้องรอให้เขาเลือกเรา
ครับผม
เราถึงจะได้ไปทำงานนั้นๆอะไรเงี้ยแต่พอโป๊กเกอร์เรามันเป็นเหมือนรักแรกพบอะคือเจอแล้วรู้เลยว่ารักผมเชื่อว่ามีหลายคนยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไร
อืม ตั้งแต่รู้กติกาของมัน
ใช่ตั้งแต่ยังไม่รู้เลยอย่างนี้ดีกว่าคือเราหลายคนผมเชื่อว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองรักอะไรอยากจะทำอะไรในชีวิตเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่พอผมเจอโป๊กเกอร์ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิทธินะมันเป็นสิ่งที่เรารักแล้วเราอยู่กับมันได้ตลอดวันหนึ่งเป็นสิบชั่วโมง
อืม ครับผม
อย่างเงี้ยเรา happy เล่นเสร็จเราก็ยังศึกษาดูคลิปเราก็ยังมีความสุขแล้วมันยังสามารถอาจจะทำเงินได้ในอนาคตแต่เราต้องต้องเก่งมากพอจริงๆอือฮึ
ครับผม ถามความชอบ ถ้าให้เลือกระหว่าง live game กับออนไลน์ พี่ชอบอะไรมากกว่ากัน
มันมีเสน่ห์ทั้งสองแบบนะผมเริ่มจาก live game
ครับผม อ่ะ
ความเป็น live game เสน่ห์ของมันก็คือ มันได้สนุกสนานกับเพื่อนฝูงแต่ต้องย้ำว่าต้องเป็น
เจอหน้าเจอตา
home game นะ
อ่า
เออต้องเล่นกับคนรู้จักเพื่อนฝูงแล้วมีกินดื่มเฮฮานั่นแหละคือเสน่ห์
ใช่ ครับผมได้รู้จักเหมือนมาเจอเพื่อนฝูงมาเจอพี่น้อง
ใช่ เออมันได้เห็นแบบ tell ได้มองสบตาได้อำกันอันนั้นคือเสน่ห์ของมันแต่ว่าด้วยเอ่อโควิดด้วยหลายๆอย่าง
ครับผม
social distance มัน new normal มันต้องเปลี่ยนไปการเล่นออนไลน์มันมันตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเอ่อ อย่างคนชอบเล่นทัวร์นาเมนต์ไม่มีให้เล่นทั้งวัน
อ่ะ คือไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรออะไรเลย
คือแค่เปิดมือถือหรือเปิดแท็บเล็ตเลยคุณนั่งไปเลย
เออโอ้โหจะเล่นรอบไหนอ่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเลือกทัวร์ลงได้เลยนะซึ่งมันแบบมันมันมันถูกใจคนที่ชอบเล่นแล้วก็คือมันมีคนรอเราเล่นอยู่ตลอดเวลาเราไม่ต้องรอเฮ้ยว่างไหมว่างไหม
<laughs> มีไปหมดเต็มไปหมด อืม
เออแล้วก็ป้องกันเออเขาเรียกว่ามี social distance ด้วยอ่ะ
ครับผม
เออผมว่ามันได้ได้ออกไปเจอสนามใหม่ๆคู่แข่งใหม่ๆที่มัน
รูปแบบใหม่ๆ
เป็นเป็นชีวิตจริงอ่ะเป็นที่สนามที่เราจะต้องเจอคู่แข่งจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนรู้จักใช่ออกไปเจอคนทั่วโลก
ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ อืม ครับผม
อืมผมว่ามันเป็นช่องทางที่ที่สะดวกได้ฝึกวิชาด้วย
พี่มีจุดสิ้นสุดเขาเรียกว่าอะไรเป้าหมายอาชีพแล้วกันอย่างนักฟุตบอลถ้าหากว่าเขาจะผมจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกผมจะคว้าบอลลงดอร์ผมจะเป็นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกเท่านี้ถามเป้าหมายของพี่ย้งในเรื่องของโป๊กเกอร์วงการโป๊กเกอร์ที่มีเป้าหมายไหมครับ
อืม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  อืมอืม อื
ว่าจะไปถึงจุดไหน
ม เราอยากจะเล่นโป๊กเกอร์แล้วไม่เสียเงินก่อนอันดับแรกคือเล่น
เล่นแล้วไม่ถึงก็คือเล่นแล้วไม่แพ้นั่นเอง
อ่าเล่นแล้วไม่แพ้เออจะได้มากได้น้อยอีกเรื่องหนึ่งอ่า
อ่า ครับ
มีรายได้รายเดือนแล้วก็ใช้ชีวิตไปเที่ยวเออเมื่อโควิดมันหายเนี่ยหรอไหมไปแข่งเมืองนอก
ครับผม อ่า
ได้เที่ยวตามประเทศนั้นๆได้ไปแข่งแล้วก็ได้เที่ยวประเทศนั้นๆด้วยคือเที่ยวทั่วโลกที่จัดแล้วก็มีรายได้อะไรเงี้ย
ไป ครับ ในฐานะที่เราไปเป็นนักโป๊กเกอร์ไปแข่งทัวร์นาเมนต์อ่าพาภรรยาไปเที่ยว
ใช่ใช่ใช่เอ่ออาจจะไม่ต้อง เนอพาครอบครัวไปเที่ยวพาตัวเองไปได้เห็นโลกโดยโดยมีโป๊กเกอร์เป็น
เป็นจุดนำพาไป
ใช่เป็นตัวพาเราไปอะไรเงี้ยส่วนเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่ผมฝันคืออยากให้มันอยากเห็นมันถูกกฎหมายเพราะว่าเราเรารู้สึกว่ามันมันเป็นเกมที่มันมีเสน่ห์มากแล้วมันก็ในสายตาผมไม่ใช่การพนันผมเชื่อว่ามันจะสร้างรายได้
ครับผม ครับ
เข้าประเทศให้คนส่วนใหญ่ในประเทศได้เพราะว่าเวลาที่เราไปแข่งเมืองนอกเราไปแล้วเราก็ไม่ได้แข่งอย่างเดียวอะนอกจากรายได้ที่เขาในประเทศนั้นที่เขาจะได้จากการเก็บอะไรก็ตามที่เกิดกับการจัดครั้งนั้นมันยังได้การท่องเที่ยวอีก
ครับผม ครับ ครับผม
ซึ่งผมมองว่ามันมันทำได้นะ
ครับ
เออแล้วมันไอเรื่องการมอมเมาไหมผมว่าต่อให้คุณไม่ให้มันถูกคนก็เล่นอยู่ดี
อืม
เอออะไรที่มันแย่ใช่
คนก็จะไปสรรหาลักลอบเล่นมันเรียนรู้มันอยู่ดี
ใช่ทำให้มันถูกแล้วเอาเงินเข้าประเทศดีกว่า
ทำให้มันเป็นเรียนรู้เป็นคอร์สเป็นรายได้เป็นอาชีพไปเลยดีกว่าไหม
ใช่ใช่ ใช่บางประเทศเขามีสอนเป็นโรงเรียนเลยนะเป็นมหาลัยที่สอนโป๊กเกอร์อะไรก็มี
โอ้ ตรงนี้ผมอยากรู้ขออนุญาตถามนะพี่
อือฮึ ครับ
ผมว่าพี่มีครอบครัวแน่นอนและการเล่นต่อครอบเขาเรียกว่าการเล่นต่อหน้าครอบครัวตรงเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อือฮึอือฮึ
ภรรยาพี่เข้าใจไหมว่านี่คือกีฬา
อือฮึ
นี่คือการแข่งขันไม่ใช่การพนันเพราะว่าถ้าผมผมกำลังคิดภาพว่าถ้ามีสามีใครนั่งก้มหน้าอยู่ทั้งวันอยู่หน้าคอมแล้วแม่ง
เล่นเอ้ยไพ่มีไพ่ไพ่ปิ๊บปิ๊บ
มองเออเป็นไพ่ๆเป็นโต๊ะเขียวๆ
อ่าอ่าอ่า อืม
มันต้องเล่นการพนันแน่เลยหูยทำไมผัวเราติดบ่อนออนไลน์ทั้งวันทั้งคืนเลยตรงเนี้ยพี่มีวิธีการคุยกับครอบครัวยังไงฮะ
เออ มันเป็นเรื่องที่ sensitive พอสมควรเลยแรกๆก็พอไปเล่น home game กับเพื่อนเขาเห็นไม่เป็นไรแต่มาเล่นออนไลน์เฮ้ยมันเล่นแบบการพนันออนไลน์หรือเปล่าวะ
ครับ เพื่อนมัน โอ้ทำไมทำไมติดจังเลยอ่ะทำไมถึงต้องมาเล่นในคอมเลยอ่ะ
นึกออกไหม เออทำไมติดจังเลยอะไรเงี้ยเออเรื่องพวกนี้มัน sensitive คือเราต้องสื่อสารครับอย่างผมก็คุยกับแฟนตรงๆว่าเฮ้ยนี่มันมีข้อดีที่มันไม่เหมือนการพนันที่ทุกคนกังวลกัน
ครับ
มันมีอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันมีบุคคลที่สามด้วยเป็นเพื่อนที่เหมือนกับคนเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ค่อยฟังกันหรอก
ครับผม
เอ้ยไม่เชื่อหรอกแหมไอ้นู่นไอ้นี่ดีอุ้ยอย่าไปแต่ถ้าคนอื่นพูดแม่งเชื่อทันทีเออ
อ๋อซึ่งเรามีบุคคลที่สาม
ต้องมีบุคคลที่สามก็มีเพื่อน
ว่าโป๊กเกอร์เนี่ยกีฬา
เจอเป็นเพื่อนที่มีความสามารถมีตำแหน่งการงานเชื่อถือได้เขาบอกเฮ้ยโป๊กเกอร์มันมันไม่ใช่ใช้ดวงเนี่ยเขาใช้การศึกษานู่นนี่นั่นส่วนหนึ่งเขาเห็นว่าเราเราเต็มที่ในการศึกษามากเพราะผมดูมันตลอดเวลาคือผมไม่ได้เล่นมันตลอดเวลาเขาจะเห็นว่าเราเฮ้ยเราศึกษาเราพัฒนาเราเริ่มเริ่มสร้างผลงานทีละนิดให้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นๆที่เพื่อนที่ไม่เล่นโป๊กเกอร์ผมยังไม่ได้บอกใครเลย
อ่า อ่า ครับผม
นะครับก็จะรู้จากที่นี่แหละอืม
อ่ะวันนี้ผมอยากให้พี่ในฐานะเป็นตัวแทนเลยแล้วกันครับ
อือฮึอือฮึ
การบอกครอบครัวการชวนให้ทุกคนเข้าใจโป๊กเกอร์เนี่ยพี่ทำยังไงแล้วถ้าวันนี้มีคนเจอเหตุการณ์อย่างพี่อ่ะนั่งเล่นในบ้านทะเลาะกับเมีย
อือ อือฮึ อือฮึอือฮึ
ทะเลาะกับเพื่อนหรือเพื่อนๆมามองว่าไอ้นี่แม่งนักพนันนี่หว่าตรงเนี้ยพี่มีวิธีการให้กำลังใจนักโป๊กเกอร์หรือบอกเขายังไง
อือฮึ แต่ละบ้านผมว่าก็มีวิธีบอกสื่อสารที่แตกต่างกันออกไปนะเพราะเราจะรู้ไงว่าคนที่บ้านเราคนเป็นประเภทไหน
ครับผมอืม
อ่า ก็มาดู stream ผมไม่ใช่เพื่อจะโปรโมทนะแต่คือให้เขามาดูว่าเราเล่นกันยังไงเขาต้องเข้าใจโป๊กเกอร์ก่อนโป๊กเกอร์เล่นกันยังไงเขาถึงจะค่อยๆอ๋อมันไม่ได้ใช้ดวงนะ
อ่า อ่า ครับ อืม
เออแล้วถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่คุยยากนิดนึงหรือว่าเขาปิดใจทันทีเราก็คงจะต้องพัฒนาตัวเองแล้วเล่นให้มีผลงานดีๆอย่างเขาเรียกว่าอย่างต่อเนื่อง
แล้วว่าได้ถ้วยได้แชมป์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เพื่อเอา เอาแล้วใช่เอาผลงานไปโชว์แล้วคุณก็จะพูดไม่ได้แล้วว่ามันทำลายมันกินเงินเราไม่เพราะเราบวกแล้วที่สำคัญผมพยายามจะบอกเสมอว่าในเมื่อถ้าคุณเลือกที่จะเล่นคุณต้องพยายามเล่นให้มันดีเพื่อที่จะไม่เสียเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะส่งภาพลักษณ์ที่ลบที่เราพยายามจะสร้างให้มันเป็นภาพบวกในสังคม
ก็คิด ครับผม อ่าว่าเป็นกีฬาว่าเป็นสิ่งที่ฝึกกันได้เนี่ย
ใช่ ใช่มันจะทำให้ให้ความฝันเล็กๆของผมที่ยิ่งใหญ่นะมันจะโดน โดนทำลายไปด้วย
ครับผม
เราต้องค่อยๆก่อทีอิฐทีละก้อนไปเรื่อยๆด้วยกัน
ครับผมโอ้ต้องบอกวันนี้นี่ได้ความรู้ได้รับรู้อะไรหลายอย่างและผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่พี่ย้งหรอกที่เป็นดาราที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
ครับ อืม
แล้วมีความชอบโป๊กเกอร์อยู่
อือหือ
อาจจะมีหลายคนเลยนะฮะที่นั่งอยู่ข้างหลังแอบเล่นเพราะว่ากลัวอย่างนี้แหละกลัวคนไม่เข้าใจกลัวคนนู่นนี่นั่นครับผมสุดท้ายแล้วนะฮะอยากให้ออกมานั่งพูดคุยอย่างนี้กันแล้วผมเชื่อว่ายังมีอินฟลูหลายคนที่เล่นโป๊กเกอร์สามารถจัดเป็นอีกกีฬาหนึ่งในประเทศไทยได้
อืม ใช่ใช่ ใช่ มีอีกเยอะอืม ใช่ใช่เชื่ออย่างนั้นครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ย้งมากๆเลยครับที่มาเปิดประสบการณ์ครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
อันนี้คือเทหน้าตัก Talk นะครับผมซีซั่นสองสัปดาห์หน้าเราจะมาจับเข่าคุยกับใครอีกรอติดตามได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ